วันนี้เราจะมาเจาะลึกรายงานวิเคราะห์หุ้นตัวหนึ่งกันครับ นั่นก็คือ ServiceNow หรือตัวย่อ NOW ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งแบบสุดๆ เลย แอด้านหนึ่งก็มีศักยภาพการเติบโตที่ดูเหมือนจะมหาศาล แต่อีกด้านผลงานที่ผ่านมากลับน่าผิดหวัง เรามาดูกันดีกว่าครับว่าเรื่องราวเบื้องหลังตัวเลขพวกนี้เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ เอาล่ะครับ เริ่มกันที่จุดที่น่าจะตื่นเต้นที่สุดในรายงานฉบับนี้เลย นั่นก็คือราคาเป้าหมายที่นักวิเคราะห์เขาให้ไว้กับ ServiceNow ครับ สูงถึง 961 ดอลลาร์สหรัฐ โอ้โห ตัวเลขนี้มันบอกอะไรเราได้เยอะเลยนะครับ คือถ้าเทียบกับราคาหุ้นตอนที่รายงานนี้ออกมา มันหมายความว่ามีโอกาสเติบโต หรือที่เราเรียกกันว่า Upside เนี่ยสูงถึง 513%เลยทีเดียว ใช่ครับ ฟังไม่ผิด เป็นตัวเลขที่สะท้อนว่านักวิเคราะห์เขาเชื่อมั่นในหุ้นตัวนี้แบบสุดๆ เลย แต่มันก็มีคำถามตัวโตๆตามมาเลยว่า ถ้าศักยภาพมันสูงขนาดนั้นจริง ๆ เนี่ย แล้วทำไมล่ะทำไมราคาหุ้นมันถึงดิ่งลงไปเกือบ 30%ในช่วงปีที่ผ่านมา นี่แหละครับ คือปมปริศนาที่เราจะมาหาคำตอบกันในวันนี้ โอเคครับ เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องทั้งหมดเนี่ย เรามาเริ่มกันที่ภาพใหญ่กันก่อนเลย มาดูบทสรุปจากรายงานฉบับนี้กันครับ ในรายงานเนี่ยเขาให้คะแนนโดยรวมไว้ที่ 75 คะแนนนะครับ ซึ่งจัดอยู่ในระดับที่เรียกว่า outperform พูดง่ายๆก็คือนักวิเคราะห์เขาคาดว่าหุ้นตัวนี้จะทำผลงานได้ดีกว่าตลาดโดยรวมนั่นเอง นี่เป็นสัญญาณแรกเลยครับว่าถึงแม้ราคาจะร่วง แต่พื้นฐานของธุรกิจจริง ๆ แล้ว อาจจะยังแข็งแกร่งมากๆอยู่ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันในฝั่งของมุมมองเชิงบวก หรือที่เขาเรียกกันว่า bull case กันบ้างดีกว่าว่า เอ๊ะมันมีเหตุผลอะไรมารองรับ rating outperform ที่น่าสนใจขนาดนี้ ปัจจัยบวกข้อแรกเลยนะครับ มาจากหัวใจสำคัญของธุรกิจซอฟต์แวร์เลย นั่นก็คือรายได้จากค่าสมาชิกหรือ subscription revenue ซึ่งเติบโตถึง 20.5%เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า คือตัวเลขนี้ไม่เพียงแต่สูงนะครับ แต่ยังสูงกว่าที่ตลาดเขาคาดการณ์กันไว้อีกด้วย แล้วที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยก็คือเรื่องของกำไรครับ อัตรากำไรจากการดำเนินงานเนี่ยอยู่ที่ 33.5%ซึ่งสูงกว่าที่คาดการไว้ตั้ง 3%อันนี้แสดงให้เห็นเลยว่าบริษัทมีความสามารถในการทำกำไรที่แข็งแกร่งมากๆเลยครับ ไม่หมดแค่นั้นนะครับ บริษัทยังประกาศปรับเพิ่มคาดการณ์รายได้จากค่าสมาชิกสำหรับทั้งปี 2025 ขึ้นไปอีก 55 ล้านดอลลาร์ นี่คือการส่งสัญญาณความเชื่อมั่นแบบชัดๆ เลยว่า อนาคตยังไปได้สวย และนี่อาจจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมของจริงสำหรับ ServiceNow เลยครับ นั่นก็คือ AI นั่นเอง รายงานก็ชี้เลยนะครับว่าผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้กำลังโตแบบก้าวกระโดดจริง ๆ อย่างดีลของผลิตภัณฑ์ที่ชื่อ Now Assist เนี่ยเพิ่มขึ้นกว่า 4 เท่าตัว แค่ในไตรมาสเดียวนะครับ ในขณะที่ธุรกิจในภาครัฐของสหรัฐก็โตแรงไม่แพ้กัน เรียกได้ว่านี่คือเครื่องยนต์หลักที่ขับเคลื่อนมุมมองเชิงบวกทั้งหมดเลยก็ว่าได้ เอาละครับ หลังจากที่เราเห็นภาพที่สดใสกันไปแล้ว ทีนี้เรามาพลิกดูอีกด้านหนึ่งของเหรียญกันบ้าง มาดูในฝั่งของความเสี่ยง และปัจจัยลบที่กำลังกดดันราคาหุ้นตัวนี้อยู่กันดีกว่า สไลด์นี้มันฟ้องด้วยภาพเลยครับ ชัดเจนมากๆ ในขณะที่หุ้นคู่แข่งตัวสำคัญอย่าง Snowflake หรือ SNO เนี่ย ให้ผลตอบแทนเป็นบวกไปถึง 38%ในรอบปีที่ผ่านมา แต่ ServiceNow กลับติดลบไปถึง 28% มันสะท้อนเลยว่าผลงานของหุ้นเนี่ยต่ำกว่าคู่แข่งแบบเห็นได้ชัดเลยครับ หนึ่งในข้อกังวลที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับ ก็คือเรื่องมูลค่าของหุ้นที่มันสูงมากๆ พอเราไปดูที่ค่า PE ratio ซึ่งเป็นตัววัดความถูกความแพงของหุ้นเนี่ย จะเห็นว่าของ NOW อยู่ที่ 93.91 ในขณะที่คู่แข่งอย่าง Salesforce อยู่ที่แค่ 34.68 เอง พูดง่ายๆก็คือนักลงทุนต้องยอมจ่ายแพงกว่ากันเยอะมาก เพื่อแลกกับกำไรแต่ละดอลลาร์ของ ServiceNow ซึ่งแน่นอนว่ามันก็เป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่ง รายงานยังชี้ให้เห็นความเสี่ยงอีกหลายเรื่องเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณทางเทคนิคที่เป็นลบ คือราคาหุ้นมันอยู่ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยที่สำคัญสำคัญทุกเส้นเลย ซึ่งมันก็บอกถึงแนวโน้มขาลงในระยะสั้น นอกจากนี้ก็ยังมีความกังวลเรื่องดีลกับภาครัฐที่อาจจะล่าช้าออกไป และที่น่าสนใจคือมีการเพิ่มความเสี่ยงใหม่ๆ ที่เกี่ยวกับ AI เข้ามาด้วย ซึ่งก็สะท้อนให้เห็นว่าถึงแม้ AI จะเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ แต่มันก็มาพร้อมกับความท้าทายใหม่ๆเหมือนกัน เพื่อให้เข้าใจสถานการณ์ของ ServiceNow Cloud ได้ดียิ่งขึ้นไปอีก เราลองมาเจาะลึกข้อมูลเปรียบเทียบกับคู่แข่งโดยตรงในตลาดกันดูครับ ว่าเมื่อวัดกันด้วยตัวชี้วัดทางการเงินที่สำคัญสำคัญแล้วเนี่ย บริษัทอยู่ตรงจุดไหนกันแน่ ตารางนี้แหละครับที่ทำให้เรื่องราวมันซับซ้อนขึ้นไปอีก คือถึงแม้ว่าค่า PE ของ NOW จะสูงลิ่วเลยใช่ไหมครับ แต่พอเราไปดูที่ประสิทธิภาพในการทำกำไร อย่างค่า ROE หรืออัตราผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ย จะเห็นว่า NOW อยู่ในระดับสูงสุดเลยนะครับที่ 16.81% เช่นเดียวกันกับการเติบโตของรายได้ที่ 21%ซึ่งแข็งแกร่งมากๆเลย นี่แหละครับภาพของบริษัทระดับพรีเมียม คือคุณภาพสูงแต่ก็มาพร้อมกับราคาที่สูงตามไปด้วย เอาละครับ หลังจากที่เราพิจารณากันมาทั้งมุมบวกแล้วก็มุมลบแล้วเนี่ย ก็ถึงเวลาที่เราจะเอาข้อมูลทั้งหมดมารวมกัน แล้วมาดูกันว่ารายงานเขาแนะนำให้เราจับตาดูประเด็นอะไรเป็นพิเศษในอนาคต เพราะฉะนั้นจุดสำคัญที่เราต้องตามดูกันต่อจากนี้ก็คือ 1 เลย บริษัทจะทำได้ตามเป้ารายได้และกำไรที่ปรับเพิ่มขึ้นสำหรับปี 2025 ได้จริงหรือเปล่า 2. การเติบโตที่ร้อนแรงมาก ๆ ของผลิตภัณฑ์ AI เนี่ยจะยังรักษาระดับต่อไปได้ไหม 3. ความชัดเจนของดีลในภาครัฐจะส่งผลต่อไตรมาสหน้ายังไงบ้าง และสุดท้ายก็คือเรื่องของการแตกหุ้นในอัตรา 5 ต่อ 1 ซึ่งจะมีผลในช่วงปลายปี 2025 นี้ครับ และนี่ก็คือบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดครับ ซึ่งมันก็นำเราไปสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมาก ๆ เลยว่า ท่ามกลางความขัดแย้งระหว่างผลงานในอดีตกับศักยภาพในอนาคต เทคโนโลยี AI เนี่ยจะกลายมาเป็นตัวเร่งสำคัญที่ช่วยเชื่อมช่องว่างนี้ และปลดล็อกมูลค่าที่แท้จริงของ ServiceNow ได้สำเร็จหรือไม่ นี่แหละครับคือสิ่งที่ต้องติดตามกันต่อไป